สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ขอนำเสนอ เหรียญหลวงพ่อขอม เหรียญนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หลวงพ่อขอมแห่งวัดไผ่โรงวัวสุพรรณนะครับ ประวัติของท่านผมเชื่อว่าทุกๆคนคือตัวท่านน่ะผมเชื่อว่าคนในวงการรู้จักท่านหมดแหละ แต่ประวัติโดยละเอียด ก็เหมือนเดิม พวกเราไปค้นเอาเองนะครับ ผมไม่อยากจะไปค้นแล้วก็มาอ่านให้ฟังอ่ะ <coughs> ไปค้นเอาเองสนุกกว่า ได้มากกว่า นะครับ โอเคมาดูเหรียญนี้ ดูง่ายครับ เหรียญผมไม่มั่นใจว่ามีเก๊ไหมนะ แต่โดยปกติเนี่ย โดยปกติเนี่ย เอ่อ ถ้ามีราคาซื้อขายเนี่ย ก็มักจะมีของเก๊ตามมา แต่เพียงแต่ผมยังไม่เคยเห็นของเก๊ไง สร้างเยอะนะ เหรียญนี้ผมเชื่อว่าเยอะอะ เพราะว่าหลวงพ่อขอมเวลาสร้างพระเครื่องทีหนึ่งเนี่ย เยอะ ลูกศิษย์ท่านเยอะ ลูกศิษย์มีเงินก็เยอะ แต่ตัวหลวงพ่อขอมท่านไม่มีเงินหรอก เวลาท่านจะสร้างอะไรทีก็บอก ให้กับญาติโยมกับลูกศิษย์นั่นแหละ เผลอๆเหรียญนี้สร้างผมว่าเป็นแสนนะ เพราะว่าเหรียญ เหรียญ เอ่อ เอ่อ เหรียญสองหน้า เหรียญพิมพ์ลีลา โอ้โห สร้างนี่ เยอะมากอะ ไม่รู้จะ หลายแสน หลายแสนเหรียญอะ เจตนาของท่านก็ ก็เพื่อมีความต้องการจะเผยแพร่พระพุทธศาสนาผ่านวัตถุมงคล นะครับ ตั้งใจอย่างนั้น อธิษฐานจิตไว้อย่างนั้นเลย แล้วก็ ตั้งใจจะทำให้สำเร็จให้ได้ แล้วก็ท่านก็ทำให้สำเร็จจนได้จริงๆนะครับ เรามาดูเหรียญ เหรียญดูง่ายๆครับ พื้นผนัง เรียบตึง ที่ผ่านมาผมจะ จะตึงแต่ไม่เรียบนะครับ แต่พอศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเนี่ย จะเป็นอะไรที่เครื่อง เครื่องรีด เครื่องรีดโลหะนี่จะพัฒนาละ ดีละ เพราะฉะนั้นเวลารีด รีดโลหะเนี่ย เวลารีดโลหะนี่ก็จะ จะรีดได้ตึง รีดได้ตึง รีดได้เรียบ อ่า นะครับ มาดูกันเลยมา อืม เห็นไหมครับ เป็น เป็นการปั๊มตัดนะ ผมเชื่อว่าเป็นยุคสองนะ ยังไม่ใช่ยุคสามอ่ะ เหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยว คมชัดเนี่ยเราดูอย่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเหรียญของเกจิท่านไหนเราก็ดูอย่างนี้ครับ พื้นผนังเรียบหรือเรียบตึง ทุกอย่างก็คมๆเนี่ยตำหนิเนี่ยคมๆเนี่ย ของเก๊เนี่ยเวลาทำทำทำเก๊ถอดพิมพ์เนี่ย ถอดพิมพ์ถอดยังไงติดก็จริง ติดก็จริงเส้นเรียวเล็กก็จริงแต่ไม่คมนะพวกเราดูดูดู เดี๋ยวส่องดูใกล้ๆนี่นะ
ก็ขอเชิญนะครับ วันนี้ไข่ไก่สิบใบสามสิบ สิบใบสามสิบสองแล้วก็สิบใบ
นี่ครับ
สามสิบสี่ ด้านหน้าด้านในสนใจจะซื้อไข่เป็ดไข่ไก่
เห็นไหมครับ
ก็ขอเชิญนะครับ
ด
วันนี้ไขู่ไก่สิบใบ
ขีดขีดที่ใต้หูเห็นไหมครับ
สิบใบสามสิบสองแล้วก็สิบใบสามสิบสี่
การแกะไม่พิมพ์พลาดเนี่ย ช่างเวลาแกะ
ด้านหน้าด้านในสนใจจะซื้อไข่เป็ดไข่ไก่ไว้ทานก็ขอเชิญนะครับ
แกะฟึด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 มันก็ต้องมีจังหวะสักจังหวะสองจังหวะพลาดมั่งเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ นี่ด้านหลัง เดี๋ยวปรับไฟปรับ ด้านหลังจะเขียนไว้ว่า โพธาราม อำเภอโพธารามสุพรรณบุรี เป็นพระพุทธรูปที่วัดนะครับพระพุทธโคดม เป็นพระประธานพระพุทธโคดม สภาพนี้นี่ถือว่าสวยนะพวกเรา เดี๋ยวเราดูขอบเหรียญก่อนทำไมผม จึง เชื่อว่าเป็น เหรียญเป็นตัวเป็นการปั๊มตัดในยุคสอง นี่ครับพวกเราดูนะ พวกเราดูตั้งแต่ เห็นไหมครับเอาตั้งแต่หูเหรียญไล่ลงมาเนี่ยตั้งแต่หูเหรียญลงมาเนี่ย จะมีปั๊มตัดส่วนหนึ่งแล้วก็ ฉีกขาดไปบางส่วนอย่างนี้ครับฉีกขาดร้อยฉีกขาดก็เป็นสายๆอย่างนี้ นะครับ เป็นสายๆแต่ว่ามันไม่เยอะไงรอยฉีกขาดเนี่ยนะ รอยฉีกขาดเกิดจากการปั๊มกระแทกเนี่ย คือพัฒนาคือแล้ววิธีการปั๊ม เห็นไหมครับ ใช่ไหมอ่าต่อต่อลงมาตรงนี้ไม่มีไง ตัดตลอดตัดจนสุดมีดตัดตลอด นี่ครับตัดตลอดตัดตลอดเลยนะ ตัดมาตลอดเลยนะเห็นไหม จะมีแค่ฉีกขาดแค่บางส่วนแค่นั้นเองเห็นไหม อ่า ไล่มาเลยนะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสายๆนิดนึง ฉีกไปนิดนึงอุ้ย โหเหรียญจับยากเลยเนี่ย แม่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงกับ วิธีการเนี่ยมันต้องอ่าอ่านี่เห็นไหม มันตัดส่วนหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดอีกนิดนึง แต่ว่าไม่ไม่รอบขอบเหรียญไม่รอบเหรียญไง เป็นแค่บางส่วนไม่รอบเหรียญนะ ถ้าเป็นปั๊มตัดตัวปัจจุบันเลยนะ เป๊ะเป๊ะเลยนะ ตัดฉีกขาดเท่าไหร่ก็เท่านั้นจะรอบเหรียญจะเท่ากันเกือบจะเป๊ะเลยที่เหลือก็จะฉีกขาดเป็นทรายๆในปัจจุบันคือเครื่องปั๊มตัดเนี่ยเขาเขาน้ำหนักการปั๊มในไฮดรอลิกแบบโอ้โห ลงไปนี่คือ ตัดโชดตัดโชดนี่แน่นอนมากแต่ว่านี่ยังยังพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดอยู่เป็นตัวปั๊มตัดตัวที่สองอ่ะชุดเอ่อเอ่อเอ่อรุ่น เอ่อยุคสองอ่านะครับ <coughs> ขอไป อ่ะเดี๋ยวนี้มาดูด้านหน้าอีกทีมาดูหน้าหลวงพ่ออีกที เหรียญนี้นะพวกเรา ใช้ศึกศึกนะเหรียญนี้สภาพใช้ศึกศึกก็ยัง ยังยังเอ่อ คือพระเนี่ยอยู่ในพระราคาหลักร้อยก็ประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยเนี่ยไม่แตะพัน ใช้ศึกศึกเนี่ยใช้ศึกศึกเนี่ยยังสองร้อยห้าสิบศึกศึกเหลือสักหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเออก็ก็ก็มีคนซื้อนะ เหรียญนี้สภาพนี้ต้องถือว่าสวยไม่ได้ผ่านการใช้เพียงแต่ว่า ผ่านการสัมผัสจับต้องส่วนตรงจมูกอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเกจิไหนส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องตรงจมูกเนี่ยเพราะว่าเวลาเขาปั๊มตัดเนี่ยด้านหน้าเนี่ยลงก็ปั๊มตัดตัดจากด้านหลังลงไป หน้านี่คว่ำ แล้วก็กดให้ตัดเพราะฉะนั้นด้านหน้าเวลาตัดเสร็จแล้วก็ ลงข้างล่าง เอาหน้าลงเพราะฉะนั้นจมูกส่วนใหญ่ก็จะหาสวยๆมีแต่ว่าน้อยนะครับที่โด่งๆอ่ะส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาแบบนี้แหละ นี่ครับเวลาเราดูเหรียญเราก็ดูคมๆเนี่ย คมๆ ดูคมๆเนี่ยดู ดูใต้คางอย่างเงี้ย เนี่ยยกตัวอย่างเราดู เราดูเหรียญอย่าดูแต่เฉพาะด้านตรงหน้าหลังเท่านั้นนะ เราก็ดูตรงขอบ ขอบทั้งหมดเนี่ยขอบใต้คางอย่างเงี้ย ดูขอบใต้คางเดียว
ด้านหน้าด้านไหนสนใจจะซื้อไข่เป็ดไข่ไก่ไว้ทานก็ขอเชิญนะครับ วันนี้ไข่ไก่สิบใบสามสิบ
ใช่ไหม อ่าดูขอบขอบไปขอบสังคติอย่างเงี้ย
สิบใบสามสิบสองแล้วก็สิบใบสาม
ตั้งเป็นแท่งเป็นสันคมๆอย่างเงี้ย ดูเส้นเกศาเส้นผมท่านน่ะเส้นเส้นเส้นผมหลวงพ่อ ดูที่ตาอย่างเงี้ย นี่ดูขอบอย่างเงี้ยดูมองจากด้านข้างเงี้ยถ้าของเก๊เนี่ยมันถอดพิมพ์มาถอดยังไงดีแค่ไหนมันก็จะเบอร์เบอร์นะโดยเฉพาะตรงขอบขอบนะที่ติดกับพื้นผนังเหรียญน่ะโดยเฉพาะตรงขอบขอบอะอย่างเงี้ย ไม่มีทางเลยที่จะจะคมชัดขนาดนี้นะครับดูเหรียญอื่นๆก็เหมือนกัน นะครับอ้าว ผมก็พยายามจะทำให้ชัดๆนะยัง ยังต้องอาศัยเงินทุนอะไรอยู่บ้าง ไปอย่างนี้ก่อน เอาเหรียญนี้ไปนะครับพวกเรา เอาไปถูกๆตามสโลแกนของช่องของผมนี่แหละแท้ถูก เพราะว่าต้องการที่จะ ผ่องถ่าย สมบัติผลัดกันชมเปลี่ยนมือกันไป สองร้อยแปดสิบบาทค่าจัดส่งฟรี นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิป ก็จะไลน์ก็ได้นะครับจะโทรก็ได้แต่โทรดีกว่า สองร้อยแปดสิบบาท ถ้าคิดว่าแพงก็ต่อ <laughs> ถ้าคิดว่าแพงไปก็ต่อราคามาโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ